สวัสดีครับนะครับนี้จะมาสอนผ่าน chapter หนึ่งในด่านยี่สิบห้า แบบ easy กันเลยฮะ โดย chapter โดยเริ่มต้นที่หนึ่งในการอัพธนาฟาร์มธนาคารติโกนเลยครับ โดยการเก็บตังค์ ในการอัพธนาคารให้สูงที่สุด ให้เป็นเป็นเลเวลห้า พอได้เลเวลห้าแล้วจะเป็นการการสแปมได้เลย แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงไง นี่ยังไม่ถึงเลเวลห้ากระตุกนิดหน่อย lag มาก lag นิดน้อยฮะ พอเสร็จแล้วจะส่งไอ้พวกนี้ออกไป ส่งไปเต็มที่เลยครับ พอจากนั้น ก็สแปมตัวที่ละครที่ต้องมี ให้ ชิวๆเลยครับ มัน lag มากเลยนะเนี่ย ทำไมไก่อ่างเรามันดีนะ ไปละ
มาหอบไปทัวร์แล้วก็ตกอีก
เบเทเลอร์ไปแล้ว
และตกต้องรู้แล้วว่า
มันจะตายเยอะหน่อย ตัวไม่ใช่ตัวอะไรขนาดนั้น มันจะกระตุก มันจะแหลกไปไหน มีแหลกบ้างนิดหน่อย ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดา โอ้โห น้องๆคือไปหมดละ ตัวแฮนเดอร์มันมา เอาเต็มแล้วนี่หว่าลืม แล้วก็อัพธนาคารได้เต็มที่ได้เลย แค่นี้นะครับสำหรับวิธีการผ่านด่าน คลิปตัวนี้ก็ขอสวัสดี คลิปเดียวนี้ขอใหม่ครับตอนนี้ขอสวัสดีครับ